ทั้งหมดที่เขาเล่นกันมาทั้งหมดเนี่ยเขาจะเล่นคุณ
ครับ
ครับ
ใช่ไหม
คือและร่างของคุณอลงกรณ์นะฮะซึ่งก็เปิดแนวคิดออกมานะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะก็คือตัวร่างยังไม่เห็นแต่ว่า
ครับ
จะทำอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
คุณอลงกรณ์ให้สัมภาษณ์แล้วแม้จะไปแป๊กที่คุณสาธิตแล้วนะฮะก็คือดูเหมือนว่าพรรคจะไม่ไม่รับนะฮะก็คือ
ตกลงคุณอลงกรณ์ว่าจะทำอะไร
มุ่งนิรโทษกรรมให้ประชาชนเท่านั้นไม่มีการพ่วงความผิดอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นการทุจริตหรือหมิ่นสถาบัน
อ่า
ไม่รวมถึงผู้สั่งการแกนนำหรือผู้ตั้งใจกระทำผิดที่มุ่งต่อชีวิตหรือทรัพย์สินผู้อื่น
ครับ อันนี้รวมถึงทหารด้วยไหมฮะ ในความหมายแบบนี้
ใช่ฮะใช่ฮะก็คือไม่ได้พูดถึงว่าจะมีการนิรโทษกรรมทหารนะครับ
คือ ผมพูดไปเดี๋ยวผมจะกลายเป็นคุณชูวัฒน์สองนะเดี๋ยวโดนโดนกระหน่ำใน เฟซบุ๊ก อะไรเงี้ย
ครับ
คือว่ามันมีสามเรื่องนะ
ก็ดีฮะจะได้เป็นเพื่อนกัน
มันมีสามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องปลองดองซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ่า
นะครับไม่รู้ว่าคืออะไร
ไม่มีกระแสละฮะ
ครับไม่มีกระแส
ไปแล้วตกลงไม่มีแล้วเราไม่เอาปลองดอง
ครับ
ตอนนี้ทุกคนเหินนิรโทษกรรม
อ่า
แต่ผมคิดว่าจุดหลักของเรื่องนิรโทษกรรมมันมีสองเรื่องนะผมอนุญาตอ้างอิงพี่ศิโรตม์คือตอนนี้ต่อให้ไม่นิรโทษกรรมเนี่ยกระบวนการความยุติธรรมปกติก็สามารถประกันตัวคนเหล่านี้ออกมาได้
ยังมีบางส่วนที่ยังอยู่ในคุก
ใช่ไหม แต่ว่าเรื่องที่ผมต้องการพูดที่สำคัญที่สุดเนี่ย มูลเหตุสำคัญที่ต้องการทำเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่คุณอลงกรณ์เข้าใจ
อืม
นั่นคือการเล่นคำ
ครับ
เหมือนที่เล่นคำเรื่องภาคประชาชนนะสิ่งที่สำคัญที่สุดของพรบนิรโทษกรรมก็คือต้องการหาคนผิดมาลงโทษและนิรโทษกรรมก็คือต้องการจะบอกว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้กระทำผิดหลักแต่เขาได้รับโทษอยู่
อืม
อือฮึ
ความหมายของการนิรโทษกรรมก็คือเอาคนที่ผิดจริงมาลงโทษ
ครับ
แล้วคนซึ่งผิดในความหมายที่ว่าผิดเนื่องจากสถานการณ์เนี่ยเช่น
ครับ
ผิดเพราะไปผิดกฎหมายที่คนผิดคนนั้นเนี่ย
ครับ ไปออกมาช่วงนั้น
ออกมาเนี่ยควรจะต้องได้รับการนิรโทษ
ครับแต่ว่า
ฉะนั้นกฎหมายนี้จริงๆมันไม่ควรจะชื่อกฎหมายนิรโทษกรรม
อืม
ครับ
มันควรจะเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องอาชญากรสงคราม
อือฮึ
ประเด็นก็น่าสนใจฮะแต่ว่า
ใช่ไหม
ตอนนี้เนี่ยมันก็รวมเอ่อไปถึงเรื่องของการตั้งมาตรฐานว่าเกรงว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีการยิงกันอีกโดยเกินกว่าเหตุคือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ
ครับ
ประเด็นมันอยู่ที่คุณเป็นคนสั่งการเขาต้องการเล่นคนสั่งการ
ครับ
เพื่อให้เกิดบรรทัดฐาน
เพื่อให้เกิดบรรทัดฐานว่าต่อไปนี้จะไม่มีการสั่งยิงประชาชน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถกกันต่อฮะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวมาถกกันต่อในเบรกหน้าเพราะว่ามันมีหลายประเด็นอยู่เหมือนกันถ้าถ้าว่ากันด้วยเรื่องนี้คือเขาไม่ได้ตั้งใจจะเล่นผู้สั่งการเท่านั้นเขาพูดถึงตัวปฏิบัติการด้วยนะฮะเดี๋ยวเรากลับมา
มีกฎหมาย ครับ
อ่าแต่ว่ามันเป็นระบอบนี้
เบรกกันหน้าครับ ครับ
นะครับ
กลับมา Wake Up Thailand นะครับ สี่หกสี่ สองศูนย์เก้าแปด นะครับแสดงความคิดเห็นกันได้นะฮะก่อนที่จะไปถกประเด็นที่อาจารย์พิดค้างไว้นะฮะก็ขอโฆษณาประชาสัมพันธ์หน่อย
ครับวันศุกร์นี้เหรอหรือว่า
นะฮะ วันศุกร์นี้ฮะศูนย์ข้อมูลประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมเมษาพฤษภาห้าสามนะครับหรือสปชขอเชิญร่วมงานอภิปรายระดมทุนเพื่อนักโทษการเมือง
ครับ
นะครับคือนักโทษการเมืองเนี่ยจำนวนมากยังติดอยู่ในคุกอยู่
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีเงินไปช่วยเหลือเขาแล้วก็รวมทั้งการเคลื่อนไหวต่างๆด้วยนะฮะก็
ครับ ครับ
เอ่อก็จะมีงานอภิปรายขึ้นนะฮะหนึ่งร้อยแปดเหตุผลทำไมต้องนิรโทษกรรมนักโทษการเมือง วันพรุ่งนี้นะฮะ ยี่สิบหกกรกฎาคมตอนบ่ายโมงถึง
สี่โมงเย็น
สี่โมง นะฮะที่ห้องราชาโรงแรมรัตนโกสินทร์ตรงสนามหลวงนะฮะ
ครับ
อาจารย์กิติยาอาชวนิตกุลนะครับจะเป็นผู้แถลงจุดประสงค์ นะครับสิบสาม เอ่อ สิบสามจุดศูนย์ห้า นะฮะก็คือเริ่มต้นเนี่ยอาจารย์ชาญวิทย์จะเป็นคนแรกนะครับ
ครับ
พูดถึงการแถลงหนึ่งร้อยแปดเหตุผลทำไมต้องนิรโทษกรรมตามด้วยคุณเอ่ออาจารย์ชัยวัฒน์สถาอนันต์คุณจตุรนต์ฉายแสงนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระกรรมการสิทธิสิทธิมนุษยชนนะฮะคุณวสันต์พานิชอดีตกรรมการสิทธิ์แล้วก็อาจารย์ธงชัยวินิจกุลนะฮะคุณอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลผู้กำกับภาพยนตร์อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์
ครับ
คุณสุดารังกุพันธ์อาจารย์อักษรศาสตร์จุฬานะฮะ
ครับ
คุณอภินันท์บัวหาภักดีนักเขียนช่างภาพนะครับแล้วก็คุณ วัฒนามาบุตรนะฮะมารดาของนักโทษการเมือง นะครับ แล้วก็ดำเนินรายการโดยอาจารย์ประจักษ์ก้องกีรตินะฮะ พรุ่งนี้นะครับฟรีนะฮะแต่ว่าเขาเชิญชวนบริจาคในงาน
อ่าครับ
นะครับ
ครับเราก็คงจะได้คุยรายละเอียดบางส่วนพรุ่งนี้ในช่วงแปดโมงถึงเก้าโมงเพราะว่าอาจารย์ประวิน
ครับ
ครับ
จะมา ในรายการด้วยก็คงจะเป็นโหมโรง
ครับ ครับตัวตั้งตัวตีแหละฮะอาจารย์ประวิน
นะครับและอีก อีก
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องน่าจะกล่าวถึงอีกครั้งหนึ่งก็คือสปชเนี่ยเป็นองค์กรที่เป็นองค์กรอิสระภาคประชาชนซึ่งจัดตั้งขึ้นในช่วงหลังเหตุการณ์ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เพื่อเริ่มรวบรวม นะครับเรื่องราวต่างๆซึ่งในยุคในยุคที่มีการปราบประชาชนนั้นเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันมีด้านเดียว
มันถูกเสนอไปด้านเดียว
ครับ
นะครับที่มาของการที่เริ่มมีญาติประชาญาติผู้เสียชีวิตข้อมูลที่นำไปสู่การ ต่อรองต่อสู้กับข้อมูลของรัฐในสมัยที่ล้อมปราบแล้วสื่อโหนกระแสรัฐฝ่ายเดียวเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากสปชทั้งนั้นเป็นการรวมตัวของคนจำนวนมากซึ่งวันแรกๆประชุมกันก็ไม่ได้แทบจะไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ไล่เก็บข้อมูลกันผมยังจำได้เลยนะครับผมไม่ได้เข้าไปร่วมกับเขาโดยตรงแต่ว่าก็รับทราบเรื่องมาโดยตลอดนะครับก็
ก็ออกมาเป็นหนังสือหนาเล่มหนึ่ง
นี่ก็เป็น ใช่
แล้วก็ยังมีข้อมูลอีกเต็มไปหมดนะฮะการถกเถียงเรื่องนิรโทษกรรมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็ได้รับการ support จากสปชเยอะเหมือนกันก็การโชว์ข้อมูลว่าใครจะได้นิรโทษบ้างใครจะไม่ได้บ้าง
ครับ
ครับ
ใครมีคดีอะไรติดตัวอยู่บ้าง
ครับ แทบจะเรียกว่าเป็นการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบที่ ที่ผมคิดว่าก้าวหน้านะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับเหตุการณ์สมัยตุลาพฤษภาเนี่ยข้อมูลฝั่งประชาชนไม่ได้เก็บอย่างเป็นระบบมาเก็บส่วนหลังมักจะเป็นการย้อนไปถึงเหตุการณ์เสียมากกว่าครับแต่
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่แบบ
มีการเก็บในเหตุการณ์
ลุกขึ้นมาตื่นตัวเก็บกัน
ก็ทีมงานทำงานหนักฮะทีมงานทำงานหนักตั้งแต่ชุดเริ่มต้นกับจนกระทั่งชุดที่
เยอะนะครับ ฮะ
maintenance อยู่ตอนนี้
ครับ
ครับ
อืมนะครับ
แต่ก็ย้อนย้อนกลับไปที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับผมคิดว่าคือผมผมคิดรู้สึกว่า
ครับ
เวลาเราพูดถึงนิรโทษกรรมเราต้องตั้งตั้งหลักด้วยอ่ะคืออย่าไปมองว่านิรโทษกรรมเพราะเราต้องการให้อภัยเขา
ครับ
มันไม่ใช่แค่นั้นไง
มันไม่ใช่แค่นั้น
หลักการนิรโทษกรรมในรอบนี้จริงๆเราต้องการหาคนผิดที่เป็นหัว
ครับ
เพื่อที่จะบอกว่าคนผิดเนี่ยทำผิดเมื่อทำผิดสิ่งซึ่งคนอื่นเนี่ยถูกมองว่าผิดเนี่ยมันจึงต้องถูกยกเลิกมันถูกเป็นโมฆะ มันเป็นโมฆะไปเพราะว่าสิ่งตั้งต้นมันผิด
ครับ
ไม่ใช่บอกว่าไปบีบว่าคนพวกนี้ผิดดังนั้นเราจงให้อภัยเขา
ครับ
มันคนละเรื่องกันไงนิรโทษกรรมก็ต้องก็ต้องให้ความหมายนี้ให้ชัด
คือมันมีส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการคืนความเป็นธรรมเขาใช่ไหม
ครับ
ครับ
ฮะแล้วก็รีบเอาเขาออกมาจากคุกอัน
ใช่
ครับ
อันนี้เป็นระยะเรื่องสั้นไงเรื่อง
เนี้ยเป็นเป็นเรื่องอ่าเรื่องเรื่องสั้นระยะ
อันนี้เรื่อง
เรื่องระยะ
สั้น
สั้นครับ
สั้นแต่ว่าจริงๆมัน
ครับ
คือจุดมุ่งหมายของการนิรโทษกรรมคือการไปหาคนผิดให้เจอ
หาคนผิดเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคต
แล้วก็เป็นการพิสูจน์ไงว่าความผิดมันอยู่ที่คนนี้
ครับ ครับ
ครับ
จึงทำให้เกิดปัญหาที่ตามมาทำไมคนนี้เขาถึงเจ็บแค้นถึงจะต้องออกไปกระทำผิดเนี่ยแต่ว่ามันเป็นความผิดซึ่งถูกประกาศเช่นอ่ะผิดเพราะว่าไปละเมิดคำสั่งฉุกเฉินใช่ไหมฮะแต่การสั่งความสั่งสั่งสถานการณ์ฉุกเฉินมันเป็นธรรมมันมีความชอบธรรมเพียงพอที่จะสั่งหรือเปล่านะ
ครับ
ครับทีนี้ก็คือ
ใช่ไหม
ในข้อเรียกร้องของทั้งของของร่างของคุณวรชัยแล้วก็ร่างของญาติเนี่ยมันมีหลักอันนึงคือว่าจะไม่นิรโทษกรรมทหารในระดับปฏิบัติการที่ทำเกินกว่าเหตุด้วย
ครับ
ใช่
ที่ทำเกินกว่าเหตุด้วยซึ่งตรงนี้หลักมันคืออะไรก็คือเขาคือเพื่อป้องคือทหารเนี่ยควรจะมีสิทธิ์ในการไม่ฆ่าประชาชนถ้าคำสั่งนั้นเกินกว่าเหตุ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะหรือหรือสร้างมาตรฐานต่อไปว่าต่อไปเนี่ยนโยบายออกมาว่าให้ เอ่อ ยังไงเดี๋ยวจัดการกับความสงบเรียบร้อยเนี่ยถ้าใครไปทำเกินกว่าเหตุเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวนั้นก็ต้องรับผิดชอบด้วยอันนี้ก็จะเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งคือนอกจากผู้สั่งการในระดับนโยบาย
ครับ ใช่ หรือไม่ทราบอาจารย์พิษมันพอมีกลไกในต่างประเทศบ้างไหมครับที่ว่า ถ้ามีการสั่งการให้ทหารปฏิบัติการภายในประเทศตัวเองเนี่ยมันควรจะต้องมีกลไกที่จะไปถ่วงดุลอำนาจคำสั่ง
ครับ
อยู่ด้วย
คือจริงๆทหารสามารถ ฝืนคำสั่งปฏิเสธได้แต่ว่าบ้านเรายังไม่มีตัวนี้เท่าไหร่
ปฏิเสธได้ใช่ไหมฮะครับ
ก็มันจะไปสร้างมาตรฐานไงแต่ว่า
วัฒนธรรมยังไม่แข็งแรง
ครับ
ผมคิดว่าอีกเรื่องที่สำคัญก็คือว่า ทหารทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ว่าคุณผู้สั่งการเนี่ย
สั่งไปในรูปแบบไหน
คุณคิดว่าคุณจะเอาใครเข้ามายิงประชาชน ใช่ไหมอันแรกเรื่องนี้เนี่ยสมัยเราหนุ่มๆเนี่ยเราก็ผ่านพฤษภาธมิฬมา
ครับ
เขาเอาใครเข้ามาหกตุลาเขาใช้ใครใช่ไหมคือมันอยู่ในสำนึกของคนสั่งอยู่แล้วอะ
รู้อยู่แล้ว
ว่าจะเอาใครเข้ามาในในปฏิบัติการไหนด้วยไงหมายความว่าคุณรู้ว่า เมื่อคุณจะปราบคนกลุ่มนี้คุณต้องเอาคนที่ไม่ได้ผูกพันกับคนกลุ่มนี้เข้ามาใช่ไหมเพื่อจะมองว่าให้คนเหล่านั้นจะได้ไม่รู้สึกว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่ผูกพันกับเขา
ครับ
ครับ
แต่สิ่งซึ่งสิ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นคุณูปการอันหนึ่งในการพูดถึงในเรื่องนี้ในรอบนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่า วาทกรรมหรือข้ออ้างของฝ่ายปราบประชาชนเนี่ย นะครับพยายามจะบอกว่าตัวเองทำตามมาตรฐานสากลฉะนั้นผมคิดว่าคุณูปการของของการจุดประเด็น
โอ้โห ครับ
ร่างเพื่อประชาชนร่างร่างฉบับประชาชนไม่ว่าจะจะต้องเอาเข้าสภาจริงหรือว่าจะเอาส่วนนี้เข้าไปบวกในร่างคุณวรชัยเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าพยายามจะท้าทายและเข้าไปตรวจสอบตรงนี้ว่าเวลาที่คุณอ้างว่าทำตามมาตรฐานคุณออกมาแถลงทุกวันว่า
ของใครก็ตาม ครับ
ทำตามมาตรฐานสากลเนี่ยจริงหรือเปล่า
ครับ
ครับ
จริงหรือเปล่าแล้วบุคลากรคุณมีศักยภาพพอที่จะทำตาม
ครับ
สากลจริงหรือเปล่า
สากลหรือเปล่า
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะสากลจริงนะฮะคุณเขียนว่าเขตกระสุนจริงเนี่ย
อย่างเช่นบางท่าน ครับหรือถูกยิงสิบนัดหรือว่าถูกยิงที่หัวเนี่ยนะฮะทั้งทั้งที่คำสั่งจริงๆการใช้อาวุธนี่มันก็ไม่มีความจำเป็นอยู่แล้วนะครับคือผมจำได้ว่าในช่วงนั้นตอนอยู่ต่างประเทศมันก็มีการวิเคราะห์กันว่าทำไมไม่ใช้แก๊สใช้น้ำสลับไปเรื่อยๆและใช้เสียง
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยนวดกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือในต่างประเทศเขาก็เห็นนะครับว่าคำสั่งที่ถูกสั่งขึ้นมาหรือวิธีการที่นำไปสร้างความกลัวที่ปล่อยข่าวลือว่าคืนนี้จะบุกคืนนี้จะสลายคืนนี้จะบุกคืนนี้จะสลายมันนำไปสู่ความตึงเครียดและไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรุนแรงได้อะครับ
ครับ และอีกส่วนหนึ่งซึ่งมีพลังมากในในแง่ของตัวตนของแม่น้องเกดเนี่ยนะครับผมคิดว่าบางคนยังไม่รู้ตอนนี้ก็โหนกระแสกันไปว่าเป็นภาคประชาชนเป็นประชาชน น้องเกดไม่ใช่ประชาชนธรรมดาฮะเขาเป็นบุคลากรสาธารณสุขที่เข้าไปช่วย
ครับ
ครับเป็นอาสา
เขา
ครับ
พยาบาล
ใช่ไหมดังนั้นหมายความว่า
ครับ
ตัวตัวตนตัวนี้เนี่ยยิ่งกว่าคำว่าภาคประชาชนอีกถ้าจะถ้าจะประดิษฐ์คำเพื่อจะเพื่อจะทำให้น้ำหนักของของร่างฉบับนี้มากขึ้นไปอีกเนี่ย
ครับ
มันต้องเป็นร่างฉบับคนที่คนที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่อะ
ครับ
คนซึ่งไม่ควรที่จะโดนอะไรเลยแล้วไปโดนเนี่ย
ครับ อย่างในกรณีของน้องเชอเนี่ย
ใช่ไหมอันนี้ยิ่งกว่ายิ่งกว่าประชาชนอีกไง
ครับน้องเชอนี่เป็นเด็กเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่าใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็คือคุณต้องดูว่าสองคนนี้ญาติของสองคนนี้เนี่ยคนตายเป็นใคร
ครับ
ครับ
นะฮะอันนี้มันยิ่งกว่าถ้าอยากจะประดิษฐ์คำมากกว่าคำว่าร่างฉบับประชาชนเนี่ยไปให้ไกลกว่านั้นเลย นะครับไปให้ไกลว่าร่างของคนซึ่ง แบบว่าสูญเสียโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะและฉะนั้นคือภาพนี้มันต้องไปเคาน์เตอร์กับภาพสลิ่มไง
ครับ ครับ
ภาพสลิ่มซึ่งรักรักแบบว่ารักเซ็นทรัลเวิลด์รักโรงหนังสยามอย่างเงี้ย
รักทหารนะ
แต่ถ้า
เพียงแค่ว่าตัวเองไม่ได้ไปเที่ยวไงแต่นี่เนี่ยเขาสูญเสียคนที่เขารักทั้งๆที่เขาไม่ได้อยู่ในท่ามกลางความขัดแย้งอ่ะ
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าร่างนิรโทษกรรมที่เขาเถียงกันมากันจะปากเปียกปากแฉะนะฮะก็ยังมีคนเชื่อว่าจะเป็นการนิรโทษกรรมคุณทักษิณอยู่ดี
ใช่ไหม
ครับ
นะซึ่งไม่ได้เกี่ยวเลยนะฮะตัวร่างหลักร่างไหนๆเนี่ยเอ่อเราไม่ได้พูดถึงปลองดองนะพูดถึงนิรโทษกรรมเนี่ยไม่ได้มีข้อความไหนเลยที่จะเกี่ยวว่าจะเอาคุณทักษิณกลับมาได้นะครับนี่ก็ยัง ผู้จัดการก็ยังพาดหัวอยู่นะฮะอุ้มพ่อแมวกลับ
อืม
นะครับอันนี้ก็ยังไกลเกินจริงไปหน่อยเพราะว่าตัวร่างยังไม่มีเลย
ครับหรือไม่
นะยกเว้น
ไทยโพสดีกว่า
ก็ไทยโพสต์ฮะ
แปลยติอะไรต่างๆนะฮะซึ่งก็โหไม่คงไม่ง่ายหรอกฮะแล้วก็ล้างผิด
ครับ
เผาเพื่อทักษิณนะฮะนี่คือไทยโพสต์
ชอบนะพวกนี้จินตนาการสูงส่งดีนะครับ
นะฮะ อันนี้ก็ยังเป็นสื่อ
คือผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่เขากลัวก็คือการที่จะล้างผลพวงของรัฐประหารเนี่ยมันทำให้เกิดความกลัวมากในหมู่คนชั้นกลางกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นะฮะและคิดว่าการล้างผลพวงของรัฐประหารคือตัวเองไม่ได้รับผลกระทบไงฮะในทางการเมืองคือมันอาจจะสอดคล้องกับอุดมการณ์ทางการเมืองและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจบางอย่าง ถึงที่สุดแล้วก็คิดว่าถ้าจะล้างผลพวงเนี่ย มันช่วยทักษิณแน่นอน นะฮะเพราะฉะนั้นน่าจะมีคนลองร่างฉบับปีห้าสามออกมานะครับ
ครับ ก็แต่
ลองดูว่าปฏิกิริยาจะเป็นอย่างไร
ตอนนี้ก็คือเจ็ดสิงหานะฮะจะเข้าเป็นวาระแรกตามระเบียบที่บรรจุไว้